แล้วก็เหลือพี่โชว์กับหนูสองคนแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกันเลย
นั่งอยู่ใน พี่บิลลี่สวัสดีครับพี่บอลลอสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บิลลี่สวัสดีครับพี่บอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูอะกับเขาไม่ได้คุยกันเลย
กูกูรู้สึกเหมือนทุกวันนี้กูเป็นสารภูมิไงไม่รู้เชี่ยอ่ะต่อ
หนูกับเขาไม่ได้คุยอะไรกันสักคำเลยเว้ยพี่
เอามี
จนอยู่ดีเขาทักเขาพูดขึ้นมาว่าอยากฟังเพลงไหม
มีมี
หนูก็เลยบอกว่าไม่
อืม
สามสาม
ฟังค่ะ แล้วเขาก็เดินออกไปเลย
อืม
สองหนึ่งสอง
ขอยืมกล่องซ่อมกล่องหนึ่งเดี๋ยวเอามาคืน
อืมอืมอืมแล้วไงต่อ
แล้ว
แค่นั้นอ่ะพี่ ถ้าแบบว่า
อืมแต่ว่าอันเนี้ยเรียกพูดก่อนว่าที่พี่ไปเล่าให้พี่เฉินฟัง
สามสาม
ขอเบอร์อะไรคะ
กระทู้
ขอกัญชาถุงหนึ่ง
เลขสองเหรอ ครับผม
ขอกัญชาถุงหนึ่งขอกัญชาถุงหนึ่ง
วางโทรศัพท์ทุกที
แปดห้าแปดห้า ไม่ที่รักที่รักที่รักอยู่เส้นชัยได้นะ เพราะว่ามันเริ่มหน้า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 ผับเลย ได้แปดห้าขอกัญชาถุงหนึ่ง
เดี๋ยวต้องไปดูของท้ายรถก่อนว่าหายหรือเปล่า ไม่ให้บอสไปช่วยไปก่อน
แหกขาซะ อืม
ฮัลโหลนี่พี่บิลลี่หรือเปล่า
ว่าไง ว่าไงสิ
ไม่รู้ว่าหนู หนูมีเรื่อง หนูมีเรื่องนิดหน่อยอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ว่าหนูรู้สึกช่วงช่วงนี้เฮียเขาเปลี่ยนไปอะดิ
ยังไงอ่ะ
เหมือนเขาเขาเป็นเหมือนเขาเป็นเหมือนตอนนั้นอีกแล้วอะเสียงเขาก็เปลี่ยน
เปลี่ยนไปยังไง ตอนไหน
การพูดการคุยเขาก็เปลี่ยนอะ
เดี๋ยวงงคือตอนไหนคำว่าตอนนั้นคือตอนไหนเอาใหม่ เรียบใหม่รู้สึกยังไงพูด
ไม่หนูรู้สึกว่า เฮีย เฮียเขาคุยแปลกๆไปอะพี่
แปลกๆไป
เหมือนเขามีอะไรสักอย่างแต่เขาไม่ไอเนี่ย
น่าจะเครียดเปล่าเพราะพรุ่งนี้จะมอแล้วนะ
หนูก็หวังว่าอย่างนั้นนะดิ
เราเคยถามเขาไหมล่ะ
หนูถามเขาแล้วว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร แต่พอวันนั้นหนูไปเคลียร์กับป๊าป๊ามาป๊าป๊าก็พูดเหมือนทำนองว่า
อืม
เนี่ย ถ้าป๊ามีแฟนอะหรือมีคนคุยแล้วคนคุยป๊าไปอยู่กับคนเก่าอะป๊าก็ไม่ชอบนะ
ยังไงนะ
แบบป๊าอธิบายแล้วว่าแบบ เนี่ยถ้าป๊ามีแฟนอะแล้ว แฟนป๊ามีแฟนหรือคนคุยแล้วถ้าแฟนหรือคนคุยป๊าไปยุ่งกับคนเก่าหรือคนที่ป๊าไม่ชอบอะ ป๊าก็ไม่โอเคนะ
อืม อืม
หนูก็เลยคิดว่า เขาเขาเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม คือที่แบ็คพูดถึงอาจจะหมายถึงเราหรือเปล่า ถูกไหม
ใช่เพราะว่าหนูไปขอคำปรึกษามาว่าแบบ เนี่ยหนูรู้สึกว่ามันมีอะไร บางอย่างแต่ว่าเขาไม่ยอมพูดกับหนูแล้วเหมือนป๊าเขาก็พูดมาแบบนี้แล้วแบบ ป๊าป๊าก็เป็นคนในแก๊งพวกพี่ใช่ปะล่ะ
อืม อืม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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะเล่าความจริงให้ฟังหนึ่งอย่าง
ว่าไงพี่
พี่เนี่ยเป็นคนไม่มีความลับกับคนในแก๊ง
ครับ
เวลาพี่เห็นอะไรเนี่ยพี่จะพูด หนูจำวันนั้นที่พี่ถามหนูว่าเป็นอะไรได้ปะ
อ่ะฮะ จำได้
เออพี่ก็ไปเล่าให้พี่เฉินฟังกันแหละ แต่แค่เล่าไว้ว่า หนูเป็นอะไรไม่รู้เสียงเศร้าๆแล้วก็เล่าว่าหนูอยู่กับใคร
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
เข้าใจปะ
โอ้โห
ก็อันเนี้ยอันเนี้ยพูดพูดก่อนว่าพี่ไม่ได้จะปลุกปั่นหรืออะไรทั้งสิ้นเข้าใจปะ พี่เป็นคนที่เห็นอะไรพี่ก็พูดแบบนั้น เพราะว่าพี่ไม่มีความลับกับคนในแก๊งเลย ถ้าจะมีก็มีเรื่องเดียวคือเรื่องเงิน ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยพูดจริงๆพูดจริงๆพูดจริงๆ แต่ถามก่อนว่าวันนั้นอะ <coughs> วันนั้นที่ที่เสียงเศร้าน่ะเป็นอะไร
หนูไปทำงานแล้วรถหนูอ่ะมีคนขโมยไปสองรอบคือมันแบบสองรอบจนหนูแบบหนูนอยอ่ะพี่ หนูแบบ หนูไปทำงานหนูออกมารถหนูหายไปรอบนึงโอเคหนูยอมไปพาว
อืม
แล้วตังค์หนูเหลืออยู่หมื่นเดียวอ่ะหนูยอมไปพาวรถเว้ย
อืมอืม อืม
เพื่อสองพันห้าแต่หนูต้องส่งเงินบ้านแสนสามอ่ะหนูไม่มี
เหล็ก
ยัง
ตังค์ส่งเงินบ้านพี่
อืม
มีเท่าไหร่
แล้วหนูก็เลยโอเคหนูยอมพาวหนูไปทำงานต่อ พอออกจากพอหนูไปถึงตู้ปุ๊บ
ร้อยสิบ
หนูลงจากหนูลงจากรถแป๊บเดียวอ่ะไม่ถึงนาทีนึงอ่ะหนูเอาของไปเก็บแล้ววิ่งออกมารถหนูหายหนูก็เลยแบบ
อืม
แล้วตังค์หนูเหลือแค่สามพันกว่าบาทอ่ะ
แล้วทำไมถึงไปอยู่กับไอโชกุนได้อะ อันนี้พี่ไม่รู้นะอันนี้พูดก่อนว่าตัวพี่เองน่ะไม่รู้มาก่อนเลยว่าเราเป็นแฟนเก่าโชกุน
หนู
แต่มันมีใครสักคนมาเล่าให้ฟังนี่แหละ
ไม่ไม่ใช่แฟนเก่าครับ
อ้าว
แล้วก็ไม่ใช่แฟนเก่าเลย
แล้วใครบอกว่าเป็นแฟนเก่าวะ
ไม่ใช่แฟนเก่ากันพี่หนูแค่แอบชอบเขา
อืม
แต่ว่าเขาอ่ะไม่ได้คุยกับหนูเขาไปคุยกับคุณมิโกะ
อืมอืม อืมอืม
เสร็จแล้วอ่ะวันนั้นอ่ะที่พี่เห็นหนูอยู่กับเขาได้เพราะว่าหนูอ่ะคุยกับพี่สาวหนูอยู่หน้าธนาคารใช่ไหม
อืม อืม
โอเคเดี๋ยว
แล้วหนูก็พูดให้พี่สาวฟังว่าเนี่ยหนูโคตรนอยเลยพี่รถแม่งหายสองรอบแล้วหนูแบบไม่ไหวแล้วหนูอยากทำงานตังค์หนูก็ไม่มี
นี่เลยเดี๋ยวตามไว้นี่เลย
อืม
หนูก็เลยแบบเอองั้นหนูก็เลยแบบไปสงบสติอารมณ์ตัวเองในการที่จะแบบมาคุยกับพี่ก่อนแล้วอยู่ดีก็มีสองคนที่เดินเข้ามาหาหนูคือเต้าทึงกับคนที่ใส่
ไปคุยกับพี่ก่อนคือคุยกับใคร
คุยกับพี่สาวหนูไง
อ่าอ่าอ่า
พี่มินิทหนูก็เล่าให้พี่มินิทฟังหนูก็ระบายให้พี่มินิทฟังเนี่ยแม่งพี่รถหนูหาย
อืมมินิทที่โดนพี่ปล้นกลางไฮเวย์ใช่ไหมคนนั้นปะที่ใส่ฮู้ดสีชมพูอ่ะใช่ไหม
น่าจะใช่ น่ะไม่น่าจะใช่ฮูสีชมพูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เหรอ
มินิทคือหัวน้ำตาลผมยาวสองข้าง
มินิท อืมจำไม่ได้เพราะว่าเวลาพี่ปล้นพี่ไม่มองหน้า
เออแหละอืมฮะ
ใช่เวลาพี่ปล้นพี่ไม่มองหน้า
อ๋อแล้วมองอะไรอ่ะพี่
เพราะถ้าเกิดรู้เพราะถ้าเกิดรู้จักกันเดี๋ยวมันจะต้องคืนเงินไงก็เลยไม่อยากมองหน้า
โอเคโอเคโอเค
อ่ะต่อ
คือแล้วประเด็นคือวันนั้นน่ะหนูไปคุยกับพี่มินิกอยู่ใช่ไหม
ไปเลยมึงไปก่อนเลย
แล้วก็มีสองคนเดินเข้ามาหาหนูคือเต้าทึงกับ ผู้ชายที่ใส่ชุด เอ็น ที อาร์ แล้วใส่หน้ากากหมูแดงแล้วปลอมเสียงมาหาหนู
อืมอืมอืมอ่าใช่ใช่ อืม
เขาปลอมเสียงมาหาหนูว่า แบบเหมือนเขาปลอมเสียงมาแล้วหนูไม่รู้ว่าเป็นใครหนูไม่ได้ตั้งใจฟังเพราะหนูคุยกับพี่หนูอยู่
อืม
สักพักหนึ่งหนูอะเดินเข้าไปในธนาคาร
อืม
แล้วหนูอะไปฟังน้องพี่ซาร่าคุยกับผู้ชายอยู่ในธนาคาร
อืมอืม
แล้วพอพังเสร็จปุ๊บอะหนูอะหันมาอีกทีอะหนูเจอคนใส่ชุด
ทำไมเรื่องมันยาวจังวะ
เอ็น ที อาร์ แล้วหน้ากากหมูแดงมายืนข้างหนูแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะหนูไม่ได้คุยด้วย
อืม อืม
แล้วทีนี้ปุ๊บ พอพอเขาพูดเสียงอีกรอบหนึ่งอะแล้วหนูตั้งใจฟังอะหนูก็รู้เว้ยว่าเป็นพี่โชกุน เสร็จแล้วปุ๊บหนูก็เลยไม่ได้คุยกับเขา
อืม อ่ะฮะ
หนูก็คุยกับพี่สาวหนูต่อแล้วทั้งสองคนอะเต้าทึงกับโชกุนอะก็ล้อหนูว่าก็เราบื้อไม่ยอมล็อกรถเราบื้อเราบื้ออย่างเงี้ย
อืมฮึ อืมอืม
แล้วหนูนอยอยู่อะพี่หนูก็เลยเดินออกมาเว้ย หนูก็เลยเดินออกมาไปนั่งอยู่ตรงแลนเขียว ข้างในตรงนั้นที่พี่เห็นที่พี่ขับรถมาใช่ไหม เสร็จแล้วอ่ะทีเนี้ยพอหนูไปนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ คนเดียวสักพักหนึ่งเต้าทึง
Hard to breathe, but that's alright.
แป๊บนึง
พี่โชว์อ่ะ
เหรอ
แล้วไปยังไงอ่ะ
ไปไงคืออะไรอ่ะ
ไม่แล้วพี่มาไงอ่ะ
มากูบินมามั้งกูก็เดินมาเลยไอ้เหี้ย
ไม่ผมไปรับไหม
ไม่ไม่มันจุดจุดเริ่มมาหน้าผับเลยน้อง
คือ
เอ้ยมึงมาเอ้ยแป๊บนึง อ่ะต่อ
แล้วหนูอ่ะก็เลย
เอา
เลยบอก
ได้ครับ
หนูอ่ะเลยมานั่งแล้วสองคนนั้นอ่ะก็เดินมาหาหนู
พี่ลิลลี่ครับพี่จะคุยกับนายกแป๊บนึงนะนักแข่งเริ่มมาแล้วอยู่หน้าผับ
ครับครับ ครับครับอ่ะต่อ
แล้วพี่โชว์กับ
ไอเรื่องฟังดิมาช่วยกูฟังดิอ่ะต่อ
อ่ะว่าไงครับ
พี่โชว์พี่โชว์กับพี่เต้าถึงอ่ะไอ้เจ้าโชพี่โชว์กับน้องเต้าถึงอ่ะเดินมาหาหนู
อ่า อ่า
เปล่าอะไรครับ
แล้วก็มานั่งสองข้างแล้วหนูนั่งตรงกลาง
สามสามห้าครับ
แล้วก็เหมือนมาถามหนูว่าเป็นอะไรหนูก็เลยบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรค่ะเป็นคนแล้วเต้าถึงก็พูดว่างั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเต้าถึงอ่ะ งั้นเดี๋ยวเต้าถึงร้องเพลงให้ฟังไหมหนูก็เลยบอกว่าอ่ะว่ามาเต้าถึงแล้วเต้าถึงก็ไม่ได้ร้องแล้วพี่เหมือนพี่ก็ขับรถมาแล้วเต้าถึงก็ออกไปแล้วก็เหลือพี่โชว์กับหนูสองคนแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกันเลย
นั่งอยู่ใน พี่บิลลี่สวัสดีครับพี่บอลลอสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บิลลี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนู
กู
สวัสดีครับ
อะกับเขาไม่ได้คุยกันเลย
กูรู้สึกเหมือนทุกวันนี้กูเป็นสารภูมิไงไม่รู้เหี้ยอ่ะต่อ
หนูกับเขาไม่ได้คุยอะไรกันสักคำเลยเว้ยพี่จนอยู่ดีเขาทักเขาพูดขึ้นมาว่าอยากฟังเพลงไหมหนูก็เลยบอ
อังมี มีมี
อืม
กว่าไม่ฟังค่ะ
สามสามสาม
แล้วเขาก็เดินออกไปเลย
อืม
สองหนึ่งสอง
ขอยืมกล่องซ่อมกล่องหนึ่งเดี๋ยวเอามาคืน
อืมอืมอืมแล้วไงต่อ
หมดแล้วเหรอ
แค่นั้นอ่ะพี่ถ้าแบบว่า
อืมแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะพูดก่อนว่าที่พี่ไปเล่าให้พี่เฉินฟังก็คือพี่ก็บอกว่าเนี่ยพี่อะเจอเราเราประมาณตีสี่ตีห้าพี่ไปเล่นอดับมาพี่กำลังจะไปนอน
สามสาม จอด
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไปเห็นสปริงนั่งเศร้าอยู่ใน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 แลนด์มาร์กกับผู้ชายสองคนผมก็เลยเดินเข้าไปถามแต่เนี่ยพอเดินเข้าไปถามเขาก็ทำเสียงเศร้าเพื่อถามเขาเป็นอะไรแต่เขาไม่ตอบผมก็เลยพาทึงไปเอารถที่สอนอแล้วกลับมาแล้วเห็นสปริงยืนอยู่หน้ายืนอยู่หน้าธนาคารแล้วผมก็เดินไปถามเขาอีกทีนึงว่าเขาเป็นอะไรเขาก็ไม่ตอบแล้วผมก็บอกเขาว่าโกหกใครโกหกได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นเขาอยู่กับไอ้ทึงไอโชแค่นั้น อันนี้คือสิ่งที่พี่เห็นถูกไหม
เอ้ยสองรอบไอ้น้ำมันพอว่ะ
อันนี้คือสิ่งที่พี่เห็นวันนั้นแล้วพี่ก็เล่าแบบนี้ถูกไหม
อ่าฮะ
อะไรนะ
เนี่ยพี่เล่าพี่เล่าแค่นี้เลยแต่ว่าส่วนเ
ครับ
เขาบอก
รื่องที่พี่เฉินจะเป็นอะไรหรือจะ
มันร้อยพอ
ฮะ
รู้สึกยังไงอันเนี้ยพี่ไม่สามารถรู้ได้
พอกูไปลองมาแล้วพอ
ร้อยฟอร์ม
เพราะพี่ก็แค่เล่าในสิ่งที่พี่เห็นแค่นั้น
หนูอยากจะคุยกับเขาแต่ว่าเขาน่าจะไม่ว่าง
อืมเขาว่าน่าจะไม่ว่าง
แต่หนูก็ทักไปบอกเขาแล้วแหละว่าถ้าว่างก็มาคุยกันหน่อย
ไม่ เวลาเราอยากคุยกับเขาเราต้องเป็นคนไปหาเขานะไม่ใช่ให้เขามาหาเรา
หนู ไม่หนูหนูอยู่แล้วว่าหนูต้องไปหาเขาแต่ว่าหนูก็พูดกับเขาว่าถ้าเขาว่างให้ทักให้บอกนะจะได้มาคุยกันหน่อย
แต่คือสิ่งหนึ่งอ่ะก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องของไอโชว์กับพี่เฉินน่ะ มันมีประเด็นเรื่องใครเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยพี่จำไม่ได้แต่คือเขาทะเลาะกัน แต่คือไอโชว์มันก็แบบว่าไม่ได้อยากทะเลาะหรอกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ป่าวะไอเรื่องใช่ไหม
ใช่
เออแต่คือแบบไม่ก็ไม่รู้หรอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกันพี่ก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านขนาดนั้นแต่ว่า
ใช่
สิ่งหนึ่งเลยอ่ะพี่คิดว่าถ้าเกิดเราอยากจะปรับความเข้าใจอะเราต้องเป็นคนเข้าหาเขาไม่ใช่การที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่างแล้วมาคุยกับหนูด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นพี่พี่จะเลือกเดินเข้าไปหาเขาตรงๆเว้ย
เอ้ยจะล้มแล้ว
ต่อให้เขารอบเนี้ยเขาบอกไม่ไม่เป็นอะไรใช่ป่ะแล้ว
หนู
เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่พี่ก็จะเดินไปถามเขาต่อว่าสรุปเป็นอะไร เว้นช่วงแล้วก็ถามต่อแล้วก็ถามต่อจนกว่าเขาจะพูดความจริงอะสุดท้ายคนรำคาญมันจะพูดความจริงออกมาเว้ย
จะล่วงแล้ว
โอ้โห คือหนูทำให้เขารำคาญก่อนใช่ป่ะ
ถูก
ถามจริง
การตื้อเท่านั้นของโลกเข้าใจปะ
ถูก ถูกครับ
ใช่พี่ผมสอนไว้
หนูรู้แต่ว่าพี่หนูจะเดินเข้าไปอย่างนั้นแล้วคือแบบทุกคนใน
ถ้าไม่อยากเดินเข้าไปก็คลานเข้าไปก็ได้
เออหนูจะหนูจะอะนอนเข้าไปเลยไหมล่ะแหม ไม่ใช่คือที่หนูไม่เคยเข้าไปคุยเพราะว่าหนูกลัวว่าพี่พวกพี่อะคุยธุระกันอยู่
อืม น้อง พี่พูดตรงๆนะเว้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานแล้วแต่พี่จะฝากน้องไว้ประโยคเดียว
ว่า ว่า
คนที่คนที่เขาเกรงใจอะอดตายมาหลายคนละไปเรื่องทำงาน
ข้าวผัดสอง
อันนี้จริงผมไม่รู้
อยู่เนี่ยหน้าผับอะ
อะไรนะ